อันยองอาเจโยทุกคนวันนี้เราอยู่ในกันใน
อาจารย์ใช้หน้าจออยู่เหรอ อาจารย์เพิ่งรู้เนี่ย
แบบ แมปโลด
ถ้าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะถ้า
ราม่าไฮสกูล
รู้สึกว่าไม่เข้ากับตัวละครของตัวเอง
เย้ ถ้าตอนนี้ฝนตกคือผมเป็นเมด
หางด้วย
และผมออกไปไม่ได้ แย่จุงโอ้เศร้า
ไหน นี่อะไรอ่ะ
โอเค เริ่มโลภายในสามสองหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
อุ้ย
ในฐานะเผ่าเดียวกัน
หางด้วย
ในฐานะเผ่าเดียวกันผมขอฝากดูแล
จ้าจ้า
เขามาลุมอะไรกันอยู่ตรงนี้
ตัวใหญ่ใหญ่
โอเค
ตัวใหญ่
รอก้อนนะจ๊ะ
ดูแลดูแลเขาด้วย
จิ้งจอกเยอะกันจัง
รอก้อนนะจ๊ะ
โอ้ยนายมีหางด้วย
รอผมทำงานก่อน
หางนุ่มนิ่ม
นี่นะฝากดูแลฝากดูแล
เอส
รอทำงานก่อน
เขา เดี๋ยว
เราไม่มีหางเราไม่มี
ทำงานแบบก่อน
เราเก่ง เราเก่งแล้วก็เลยไม่มีหาง
<laughs> แปลกๆนะ
งานวาดรูป
อาจารย์ต้องมีหางทุกคนนะ
ยังไม่เสร็จเลยผมขี้เกียจทำเลยรอคนต่อ
จ้า
ผมผม
โอ้ยค่ะค่ะ
ผมไม่ปลอดภัย
อาจารย์ขอโทษอาจารย์ขอดูไพ่อาจารย์ค้างลูก
ศิลปะจะกรรมที่ลง
ผมไม่ปลอดภัยหรอก ถ้าผมระเบิดพลัง ใครอยู่ใกล้นี่ไม่ปลอดภัย อุ้ย
ก่อนย้ายผมไปอยู่บ้าน
อะไรอ่ะ
แก้ว
วิ่ง วิ่ง วิ่งเล่น วิ่งเล่น ไม่มี
เราพอคะพร้อมยังเข้าเข้าเข้าฉากได้ยัง
<laughs>
เจอดูด้วย
นักเรียนต่อแถวแป๊บต่อแถวก่อน ไม่ไม่เป็นระเบียบเลย
มาเรียงแถวกันมามาเรียงแถวกันมา จะเป็นหน้ากระดานหรือนอนลึกก็ได้อะ
แล้วนะ
ไม่ก็ต่อ
ไม่ถาม
ต่อแถวปกติ
ถามใครน่ากลัวกว่าระหว่างผมกับบิงเออไม่รู้น่ากลัวคู่วะ
จ้า
ว่าคนที่อยู่ใกล้กันแล้วมีปัญหากันก็อย่าอยู่ใกล้กันเยอะนะ
<laughs>
รอพอลดอาวุธก่อน
แต่กล้าจบละ
ใจเย็นๆนะ
อ๋อ ป๋าป๋าใจเย็นป๋า
<laughs>
ก่อนป๋าจะโดนหนูทุบแทนนะป๋า
มาต่อเรียงหน้ากระดาน
ตัวในรถเชื่อผมเฮ้ยที่ต่อมา
โอเค หืม โลกจริง
นี่นะแกหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
หืม
รู้สึกอยู่ไกลแล้วไม่ปลอดภัย
แยกแยกฝั่งมาแยกฝั่งมา พวกเขาที่จอด จอดอยู่กันฝั่งนี้มามาต่อแถวกันแถวละแถวละสองคนก็ได้ ก็คนอื่นก็มาอยู่ตรงนี้กัน
โอ้
สองแถวมา แถวเลย
เอ่อการทำ
สบายสบาย โอ้
อ๋อก็เป็นอาจารย์ลูก เราผอด้วยอาจารย์อาจารย์อาจารย์มีอยู่แค่นี้ลูก
นอนนอนบนเตียงสบายสบายดีแล้ว
ทุกคนครับเริ่ม
มีเดี๋ยวผมได้นอนพื้นแน่
อ้าวอยู่วันนั้น แล้วจะมองไม่เห็น
ไม่นอนเตียงกับผู้หญิงครับต้องนอนพื้นสิ
ไปมาวัน
แต่ทุกคนทุกคนเข้ามาฝั่ง นะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยใครตี
ไม่ได้นอนกับน้องผู้หญิงนอนกับน้องผู้ชาย
นี่มีตี
ใจเย็นใจเย็น
เราเห็น
ไม่เคยครับขอน้องเนสจ้า
มีการ
อาจารย์
นะ
อาจารย์
โอ้ไม่น่ากลัวจัง
ลาออกขอลาออกแล้วลาออกลาออกอาจารย์ดูเกิน
เขาเป็นผู้หญิงเราต้องนอนห้องแยกเพศ
<laughs>
ฟ้า
ทำไม
อ๋อ รู้สึกนะ
ก็เขาเป็นผู้หญิงไงถามแปลก
ฟ้าทำเลย
ส่งเลย
ผู้หญิงก็ต้องนอนส่วนผู้หญิงดิ
อ๋อ
นอนผู้ชายไม่
โอ้ย
ฮะ
ครับ
พอไงเราพอไง
เราพูดตามความจริงนะ
ทำตัวดีๆไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวเกิดพี่แน่
เหรอ ฮะ
โซ่หนึ่งข่าวอทิ้งแล้วเนี่ย
มาทำตัวดีๆสักก่อนไม่ได้เหรอ
มาอยู่เวที
อืม
เจอคนตีกัน
ไป กลับขึ้นไป
นี่
<laughs>
ไง นี่
เอาผ้าห่มมา
ไปป้าเสียช้า
ถ้าเกิดมีที่เดี๋ยวผม
เราพอคือแบบ
เรานาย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 
ไปนั่งดูกับ
นอนเตียงอาจจะนอนเตียง
เราฆ่า
แก้มานั่งดูกับ
เราต้องฆ่าผอทิ้งไว้เราเราถึงจะเป็นอิสระ
แต่ผมก็ต้องนอน พื้นอยู่ดี นอนเสื้อ หาเจอพื้นเลยแล้วนอนพื้นเลยพี่นอนบนเตียง
ใคร
เราต้องแอบฆ่าเขาแบบจากข้างหลังเลยว่าอืมฆ่าเขาข้างหลังแล้วก็เอาไปห้อยไว้หน้าเสาธง
อ่าอ่า ไปไปไปทุกคนเข้าแถว กระดานก็ได้ลูก แถวนั้น
หน้าไม้ ก่อนหนึ่งเราต้องมาแย่งหน้าไม้ก่อน
ถ้าเกิดพี่มามันก็ไม่มีอะไรหรอกวันเกิด
เราเราแย่งหน้าไม้แล้วเราก็
ฮะ
ไปบล็อกหนึ่งสิพ่อ
ผมผมก็ไปลอย
ห้อยไว้หน้า
อ้าว
ตรงกำแพงผม
กระดาษ
หายเหี้ย
ก็น่าจะได้เป่าเค้กก้อนหนึ่ง
พ่อ
แล้วก็ไม่มีอะไร
เราต้อง แม้แต่ที่เขาอ่านไม้
ไม่ไปยืน
โอ้ย ไปตี
แต่ผมมีของขวัญพิเศษอยู่รอรอผมอยู่ใช่ไหม
เออ เอาเอา
ครับผมผมก็ถึง
ของขวัญสุดพิเศษรอผมอยู่
ไปตีเราทำไม
เข้าไป ครับผมก็ถึงเข้าไปใกล้
ใครตีกัน
เอ๊ะ
แบบพิเศษพิเศษ
ใครตีกันฮะ
ตีทำไม
ใครตีกันใครตีกัน
ใคร
ๆเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กระถึงเข้าใกล้ไม่ได้
โอ้โห โคตรน่ากลัว
ของขวัญก็คือพี่ใส่โบให้ผมดู
เข้าใกล้ไม่ดีแล้วก็ถือมีดเลย
โรงเรียนป่า
ไม่ใช่โบที่คาดผม
อันนี้เอาไว้ตบเราพอโดยเฉพาะ
ไอ้ฟ้าผม
โรงเรียนนี่ป่าเถื่อนเนาะ
เขา
ไม่เป็นไรลูก
ป่าเถื่อนมากเลย
ไม่ใส่ก็แอร์ไลน์อะแอร์ไลน์นอน
เอาล่ะ จะเปิดได้หรือยัง คำถามเดียวตอนนี้ถ้าทุกคนยังวุ่นวายอยู่จะเปิดไม่ได้แล้วนะ ก่อนที่อาจารย์จะกลับไปเอาที่
เฮ้ย
หอประชุมกลางนะลูก
เร็วเร็วเร็วขี้เกียจตัดเยอะ
เร็ว
เนื่องจากรองผอจะไม่กล่าว เพราะว่าอาจารย์ต้องกล่าวเองนะคะ จะเพเลย
นักเรียนเยอะมากเลย
ไร้ประโยชน์
ครบแล้วครับ
ไร้ประโยชน์มากเลยอ่ะลองลองเรามาทำไมอ่ะ
ถ้าถ้าถ้า
โอเค
เรามาทำไมอ่ะ
สำหรับนักเรียนที่เข้ามาที่นี่นะคะ
เออ
ได้รับเชิญหรือว่าอะไรต่างๆ
<laughs>
ก็ขอให้อยู่โรงเรียนนี้อย่างมีความสุขนะไม่ไหวละ อีอีเบลไม่ไหวละ
ถ้าถ้าสองทุ่มครึ่งยังไอ้นี่ไม่เสร็จนะกูจะสวมรองวอก่อนนี้แหละ
แป๊บนึงนะ
นี่แหละ
เรียนบอกลองกลับมาก่อนนะอันดับแรกอะ อะกล่าวเลยลอง
โอเคไม่เป็นไร
เปิดไมค์ด้วยลองลองเปิด
ลองอย่าไปเปิดว่าไอ้เหี้ย
วุ่นวายวุ่นวายชะมัดเลยนะโรงเรียนนี้ เฮ้ย ปวดจะปวด
เป็นไรเป็นไรเนี่ย
เอาเลยลูกกลับบ้านเลยไม่ต้องเรียนละ
ทำไมเขาไม่พูดอ่ะเฮ้ยโรงเรียนล้าหลังก็เลย
ลองเปิดไมค์ไม่ได้ลองพิมพ์เอาก็ได้ลองกูขอละสักทาง
วุ่นวายชะมัด
ยังไม่มีหู
วุ่นวายจังแฮะ
มาดูเมียก่อน
แต่ก็เนาะ
ลง ลงมายืนข้างๆแทนกู
ยังไงเราก็ อืมได้ไงดีล่ะ
ก็
ไม่รู้สิไม่รู้สิ
ขอบคุณสำหรับนักเรียนที่มาเรียนในวันนี้แล้วก็ยินดีสู่โรงเรียน Drama High School นะ หวังว่าตอนนี้หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้
ตรงนี้เปล่า เก้า
เออเต้นอยู่นะนะลูก
เก้าเลยตรงนี้เก้า
หนูลูก หันหันกลับมาสนใจอาจารย์ก่อนนะคะลูกใจ
เฮ้ย
อาจารย์ไหวใจ
วุ่นวายแท้โรงเรียนนี้
ก็
ครับนะ
ได้อะไรเกิดขึ้นไหมลูก
ฉันก็ไม่อยากจะว่า
เอ่อก็ขอยินดีต้อนรับนะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนในที่นี่ ก็อยู่กันอย่างสงบสุขนะถ้าเป็นไปได้น่ะ อย่าทะเลาะกันเยอะนะลูก เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ไหวแล้ว
ขอมากสุดสามครั้งได้ไหมคะอาจารย์
ก็ขอขอบคุณมากๆที่มาที่นี่นะแล้วก็
ทะเลาะกันอะ
หวังว่าทุกคนจะได้มีความสุขกับภาคเรียนนี้นะเราเจอกันจ้า
อืมแล้วไงต่อล่ะ อืม
ทำเองเล่นเองเว้ย
แล้วอืมไม่รู้สิ
เลิกแล้วใช่ไหมไปละ
ไม่ไหวแล้ว
เอาก็ไป แล้วย้าย
แล้วแล้วไงต่อจานเลือกหอเลยไหม
ไปหอเลยจ้า ใครจะไปหอก็ตาม
เลือกหอเลย
แล้วครูจะ
ตามอาจารย์มานะ
แล้วจะไปยังไง
เลือก
ฝนมันตก
ยังยังไม่เลือกเลือกประธานประธานนักเรียน
ยัง เอ้ยฝนจะเปิดเหลือเกินฝนนั้นตกสักวันนี้โอ
ชัยวุฒิ
อยู่
เค
หยุดตกแล้วนะลูก
อยู่ในห้องอยู่
โอเค
มามามา
ด้านอยู่อยู่ด้านล่างบ้าน
โอ้ย
ใช่
อยู่โต๊ะ อยู่บนโต๊ะห้องมันไม่มีโต๊ะทำงานเลย โอ้ยทีวีโต๊ะทีวีมีนิดเดียว
มามามาต่อแถวเดินตามมา
แล้วเวลาเปิดทีวีดูให้ต้องทีวีด้วยเหรอสายตาเสียดี
อย่าถามนะอาจารย์เดินช้าลูก
พื้นที่มันมีทีวีพื้นที่มันมีนิดเดียว
มาเร็ว
แบบนิดเดียวใส่เดียว
อืม
อืม
ก็เดินไปดีกว่า
ใส่เดียวนั่นแหละ พื้นที่พื้นที่แค่เดียว
มามามานี่อาจารย์
ใส่เดียว
จะแยกหอหญิงกับหอชายไว้นะ เดินตามมาทางนี้
พื้นที่ใส่เดียว
ไปเธอเจอที่ยืนดีลูก อาจารย์จะไปที่นะ
<laughs>
อันนี้เป็นคาเฟ่ที่มานั่งได้ทั้งหอหญิงและหอชายนะ
ไม่เลยจ้า
ฝั่งนี้จะเป็นหอหญิงพอ พอ จะบอกไม่ออก อีตัวนี้ตัว
อ้าว <laughs> โดนลูกหลงเลย
อย่าเข้าหอหญิงนะ ก็หอผู้ชายอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ
ใครเข้าหอหญิงโดนนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นหอชายนะ
ใครเข้าหอหญิงโดนนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นหอหญิง้
โอ ย
จะสามารถเอ้ยหนูลูกอันนั้นอันนั้นหออันนั้นหอชายลูก
โอ้ย
นอนได้กี่คนคะอาจารย์
อ่า
โอ้โหเจ้าสื่อ
ผู้อนุญาตให้ได้มากสุดคือห้าคนลูก
สุดยอดจริง
ได้ อาจารย์บอกแล้วว่ามากสุด
ๆสุดยอดจริง
คือห้า อ่า
หนูขอนอนเดี่ยวนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเกม
ๆมา
ได้จ้าแต่ตอนนี้อาจารย์จะเกมหมดให้นะแล้วก็ไปตกแต่งตกแต่งห้องกันนะ
คนครับ ได้ค่ะขอเป็นสีแดง
เข้าไปเข้าไปเลือกได้เลยลูก
ดังนะ
ครับผม
เราจะ
ดังอ่ะ
อย่าลืมแปะป้ายชื่อนะท่าน ต่อให้คนเดียว
ไม่
เดี๋ยวมา
หรือสองคนก็อย่าลืมนะ
ไม่มีไพ่
แล้วก็ อ่าเสกเอาได้เลยลูกอาจารย์ทำเกมโหมดให้แล้ว
ได้ครับผม อืม เยอะจัง
ห้องอาจารย์จะอยู่ชั้นบนสุดนะ ถ้าใครจะมาอยู่กับอาจารย์ก็ได้แหละแต่ว่าอาจารย์ต้องเคลียร์ห้องก่อนนะห้องอาจารย์ลูก
อยู่แล้ว
อืม เอาอันไหนดี เอาห้องนี้แล้วกัน
เลือกห้องได้เลยลูกเลือก
ก็แปะป้ายชื่อ หาแป๊บ
ไงลูก หืม อ่าเลือกห้องได้เลยนะไม่ต้องกลัว ฮะ
โอ้
ทุกคนนี่ก็คือห้องที่เราสร้างนะ
แบบ ฆ่าฉันเถอะ ขอเราฆ่ากูเถอะเออกูขอตายกันเลยเพื่อน
ดูสิ นี่
ถ้ามึงจะได้ขนาดนี้เออให้กูตายเถอะ
วันนี้
สวยนะ สร้างคล้ายๆเฉพาะตัวบีดนะ นี่น้องแมว
โอ้โห
ตัวนี้ชื่อแบ็ค ตัวสีดำ
โทษลูก จาก
ชื่อแบ็ค ตัวนี้ชื่อไวท์ตัวสีขาว ก็ตามตัวอีตัว ไปยืน เฮ้ย มายืนรุมอะไรเตียงฉันเนี่ย แบ็คจะไว้
ต้องคืนกันวะไกลอ่ะ
จะ
โอเค
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โอ้
นี่ก็คือของในตู้เก็บ
เหมือนลืมอะไรสักอย่างเนี่ย
เยอะมาก เอาไปทำอะไรไม่รู้ แต่รู้อย่างเดียว เยอะมาก ของในตัวมีแค่นี้ ดีจัง อันนี้คือไดอารี่ของไมโกะ
อันนี้คืออาหารเหรอ
เก็บก่อน
พอไปดูอาหารที่นี่ได้นะ
อันนี้ก็คือที่นั่งของไมโกะ
ไปบ้านพออีกแล้ว
จานจาน
จะมีหนังสือ
ว่าไงลูก
จานจานจริงๆพานักเรียนไปห้องเก็บของนะ
แล็ปท็อป กล้องอันนี้ ดอกไม้สีแดง
ฮะ
จานต้องพานักเรียนไปเอ่อ
เตียงนอนน่ารัก
ให้ให้ให้นักเรียนรู้
ก็เป็นตู้เก็บของที่ยังไม่มีอะไรนะ
ของในนี้
เอ่อห้องเก็บของจานยังไม่ได้ทำเลยลูก
มันก็ชอบก็สีดำส่วนนี้ก็เป็นมุมให้แมวเอาไว้เล่นนะ
หมายถึงล็อกเกอร์ที่ล็อกเกอร์
นี่
อ๋อ
สวยไหมทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวจานพามาที่หลังนะลูก เดี๋ยวจานพามาพรุ่งนี้
สวยนะว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำอะไร เราเกินอ่ะเราทำอะไร
ทำไว้
เจ้าแบ๊ กเจ้าไว้
อ๋อทำอะไรนึกนึกยังไม่ทำโอ้ยอะไร
น่ารักจัง
ทำแล้ว
แล้วในนี้ก็จะมีเป็นปลา
หารอบหอ
ปลาให้แมว
ทำแล้วพอดีกว่าว่าทำอะไรบ้าง
ไม่มีเวลาว่าทำเข้าไม่มีเวลาเข้าเข้าเลย
ให้แมว
วันนี้แทบไม่เข้าเกมไม่เข้าช่วงเช้าอ่ะ เออ
ดีไหม
ทำไม่ทำแค่ห้องห้องตัวเองนี่แหละ
ไอ
เคยแค่เคยเคยทำแค่ห้องตัวเองนี่แหละ
ลงมา เราอะลงมาข้างล่าง
เออ
หนูไปไหนลูก หนูลงมาข้างล่างลูก หนูจะขึ้นไปทำไมข้างบนลูก
คืออะไร
เออ ลงมาข้างล่าง
อ๋อ อะไรลูก
ขึ้นไปเล่นลูก
อ๋อ
โคมไฟเขาไม่ได้ให้เอาไว้ให้เล่นนะลูกนะ หนูต้องฟังมีนะลูก เข้าใจไหม หนูเข้าใจไหม มีพูดหนูก็ต้องฟังมีหน่อยนะ
ถาม
โอ้
และผมเชื่อว่าอีกไม่นานผมจะหลุดทุกคน
นะมีมีมีเมียอยู่พอพอใช้ skill มันเป็นงี้แหละ
นั่นไง นั่นไง หลุดจริงด้วย
เวลาพอใช้ skill มันเป็นงี้
พอทุบทุบเว้ยโว้
โอเค อะไรนะ
อยากอยากถามว่าโรง
หลุดเลยนี่
คือ
โอ้โหอย่าเข้าใกล้อย่า แรกจะอย่าเข้าใกล้
เป็นไรพอ
ทีนี้ก็ขอลากันไปก่อนเดี๋ยว
เห็นนู่นไหม เห็นนู่นไหมน่ะนะ
น่าจะพรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนี้
ตัวตัวที่ทำให้กูแหลกไกล
พรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนี้จะ
น่ากลัว
อ๋อ
ได้นี่นะทุกคน
ไปละ
เด็กนักเรียนเหรอเนี่ย
พรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนี้น่าจะได้
แหลกเว้ยไม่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 กลัวแต่ตัวสองไม่กลัว
เรียนนะทุกคน บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่
คนเอ่อพอไม่กลัวพอไม่รอพอไม่กลัวแต่กลัวตัวสองไม่กลัว
ครับบ๊ายบายไว้ เจอติด ไว้เจอในกลุ่มใหม่
อย่าไปดิ
ได้ในเรื่อง Drama High School เลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้นะครับ
ไม่ไหวแล้วถึงกูจะแหลกก็เถอะ
เราอยู่ในช่วงกดแปลกๆนะครับ
เอาเอาก็แหลก
จะได้ไปอยู่ครับ
ถึงกูจะแหลกก็เถอะ
หมดเลยแค่นี้
คุณว่าได้
เอ้า
อ๋อ
ไปเลย
ไอ้มีคนเปิดโปร
ไปแล้วคือ มึงตัดทางขึ้นกูด้วยเหรอ
เฮ้ยใครใช้อ่ะแหลกเลย
เฮ้ยแล้วทางขึ้นกูล่ะ
แหลกเลย
เฮ้ยแล้วทางขึ้นกูล่ะ
ไม่มี
ขวาย
มึงสู้กัน
ไม่น่าอยู่ใกล้เลยไม่ปลอดภัยเลยเนี่ยแหลกเลย
เฮ้ย ไปไหน
โยมีคนแพ้
เบี้ยวเหรอไอ้สัสเบี้ยวเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
คนเร็ว
เบี้ยวเหรอไปไหน
เดี๋ยว ขึ้นไงวะเดี๋ยวไปมา
เบี้ยวเหรอเบี้ยวเหรอ
กดแปลกๆ
ขึ้นไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เบี้ยวเหรอ
กดแปลกๆมีแต่อะไรแปลก
ขึ้นไงวะ มึงกูใช้ดาบไปสักมึงให้กูใช้ดาบไหม
ขึ้นไม่ได้ไอ้โง่ ขึ้นไม่ได้โง่ขึ้นไม่ได้โง่
ๆได้อ๋อเอ้ยไปดูสนามมวยดีกว่า กดแปลกๆมาดูนั่งดูสนามมวยดีกว่า
มึงยังไม่ยอม ใจ
หน่อยสนามมวยอุ้ย
อ๋อ
ไปไหนสัตว์ไปไหน
โอเคจ้ะ
สนามมวย
กูไหน ไหน
ขึ้นไม่ได้จริงไง
ขึ้นไม่ได้ไงขึ้นไม่ได้ไง
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไปมามันขึ้นไม่ได้จริงไง เดี๋ยวกูถามยังไงมันขึ้นไม่ได้จริงไง
เบี้ยวเหรอเบี้ยวเหรอมึงเบี้ยวเหรอมึงเบี้ยวเหรอ
ขึ้นไม่ได้
โอเคขอบใจมาก
เฮ้ยแล้วกูล่ะ
<laughs>
ช่างแม่งมึงไง
เอ้ยไม่ต้องห่วง
เฮ้ยอย่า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 เข้าแค่อย่าเข้าแค่อย่าเข้าแค่
ผมเมื่อวานแกทำฉันไปเยอะแกทำฉันเสียคอ
เอากูขึ้นไป
กูตีกูเอง
โอ้ย ไม่โดน ขายปั๊มลูกขายเออ
อ่าไปเกิดนะ <laughs>
กบรี
อะไรนะ
สมทบให้เดี๋ยวเราสมทบให้นะ
บอร์นเลยเฮีย เฮียกบรีเบิร์ดเลยสัตว์
<laughs> ไม่ต้องออก
รอบสอง มายกสองรอบนี้กูไม่ยอม โดนกูโดนกู
ไม่ถ้าผมโดนน้ำได้นะเกมไม่โดนนี่
ไม่โดนไอ้โง่
เออเดี๋ยว โอ้ยกูเป็นกูขึ้นยากยังวะ
ใครบอกกูให้มึงขึ้นใครบอกกูให้มึงขึ้น
โอ้โห ลอยไม่ได้
<laughs>
โอ้ยไอ้เหี้ยแอนวิวเวน
โอ้ยธ
ไอ้โง่
กดแปลกๆเสร็จแล้วเก็บของกันด้วยนะ
นูธนูมันใช้ยาก อะไรนะ
เก็บนี่ไง
แต
กดแปลกๆเสร็จแล้ว
่
ไอ้โง่
เก็บของเก็บเผากันด้วยนะ
เผาเผาเผาไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ กูไม่เผาแล้วกูลืมของ
สภา
ทำไมรู้สึกว่ามีคนใช้
ทำไมกูลืมของไอ้เหี้ย
ค่ะ
โอเคเยี่ยมมาก
เอา
ไปละ
พอ
ไปละ
ไม่ต้องห่วงนะจ้าเดี๋ยวหนูไปจัดการให้
ไปก่อนเฮ้ย
แกไม่รอดแน่ แกวายขึ้นมาล่ะ นั่นแหละฉันบอกแล้วแกไม่รอดแน่
แล้วไงทำแผนหน้ามี ไปแล้ว
ไปเผาต้นไม้เงี้ย
แล้วแล้วแล้วไม่ไหวแล้ว
เออ
แจ็คมาต่อ
อยากสู้ด้วยอ่ะแต่สู้ไม่ได้
อ่า
<laughs> พลังลงน้ำไม่ได้
อ่า
เปี้ยวเหรอไอ้เหี้ยเปี้ยวเหรอนุ่นหนูดมึงเปี้ยวเหรอ
เขาเขากำลัง ข้างยา
ตอน
อ่า
เป็นไงวะ
นี้นะครับศึกมวยระหว่างกบกับนุ่นหนูนะครับ
สถาบันไหนมึงว่ามาสถาบันไหนมึงว่ามา
เราต้องใช้น้ำแล้ว
มาตอนนี้กันแล้วเขาว่าถามสถาบันกันแล้วนะครับ
ตรงเนี้ยกูได้หมดอ่ะไอ้สัส
ศึกระหว่างกบกับนุ่นหนูต่อยกันในน้ำนะครับนี่
เออเออเออกูแหลก
นี่คือทะเลทะเลในน้ำนะครับ
เออไอ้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 สัตว์ไอ้กูแหลก
มวยในน้ำนะครับ
ตอนนี้กูได้หมด
นั่นตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะเอาดิกู
เดี๋ยวใครไม่ใช่
มีคนระเบิด
ได้หมดอ่ะ
เดี๋ยว
พลังแล้วนะครับ
ว่าถ้าฉลาดอ่ะมันเลือกเผาปลาเว้ยมันอยู่ใต้น้ำได้
โอ้โอ้กูแหลกมัน
นี่นี่แล้วเขาขึ้นมาหายใจนะครับแล้วก็เลือกเผานะครับจะเลือกเผาป่านะครับ แล้ว
หนึ่ง
กบก็ขึ้นมาหายใจนะครับดูดดูดก็กำลัง
เออ
กำลังว่ายได้แล้วครับ
เลือกเผาอ่ะเลือกเผาอ่ะ กูบอกเผาเลยบุกาบุก้ารู้จักเปล่า
แล้วดูดดูดก็ตอนนี้กำลังกำลังจะต่อยกันนะครับหลังจากเลือกเผาเสร็จ
จักเปล่า เปล่า
มวยกันต่อเลยนะครับ อย่าคุดอย่าคุด
สับเอาเงาโอ้งา
แล้วก็เลยนะครับ
เบี้ยวอ่ะเบี้ยวอ่ะ
คนประกาศสนามก็จะไปยอมจะจะต่อยกับเขาด้วยครับแต่ต่อยไม่ได้นะครับ
ตอบใครแม่ง ตีนรู้
เนื่องจากโดนน้ำไม่ได้ครับโดนน้ำนี่คือขิดนะครับ
เปล่า
เดี๋ยวนะ จานหกเดี๋ยวจานหกของกูเดี๋ยวยากูเครื่องมือยากู
<laughs>
เครื่องมือยากู
ตอนนี้ครับเขากำลังจะต่อยกันนะครับ ดูเหมือนตอนนี้นุ่นดูดนะครับ
ไม่ จานหกเครื่องมือยากู
นุ่นดูดหายใจไม่ออกแล้วครับ
เครื่องมือยากู
เดี๋ยวค่อยเสกใหม่
แล้วก็
โอ้โห
ศึกระหว่างกบกับดูดูดจะเป็นยังไงครับติดตามรอกันต่อเลยนะครับ
ยากู แล้วแล้วแล้วก็ขอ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 เปลี่ยนเผาไว้นะอย่าลืมไหม กูกูไม่ใช่เผานี้ อย่าลืมไปอ่ะแล้วก็ตามแม็กกูด้วย
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ครับ
โฟโต้โต้
ฮะ
ทำไมมันตายยากจังวะเดี๋ยวนะทำไมน้ำน้ำมันตายยากจังวะ
ฮะ
ชื่อ
กูคิดเองใช่ไหมเนี่ย
ชื่ออะไร เธอชื่ออะไร
เราเราเราชื่อมิโกะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยมันจะตายเนี่ยเผามนุษย์แม่งมึงมึงมึงตายใจนานจังวะ
เราไปต่อยกันไหม เขาต่อยกันแล้วเราอยากออกมวยบ้าง
ว่าคนจะตาย
เธอชื่ออะไร
เราชื่อมิโกะ
มึงบอกกูช้าไปเพื่อน
อย่าอันนี้ให้ผอ มินิ หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวแบบกำลังไปจำ
ก่อนฉันจะทำเกียร์แกนะ
โอ้ย
ไหนวะกู
ใครมาทำใครมาทำ
เอ้าแล้วทำไมดูดูตัวนั้นทุบกงล่ะ
ไม่ทำไมใจยังไงเหี้ย
ใครฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วใครตีฉันลงมาแกไม่รอดแน่
กระโดดกระ
อะไรนะ
กูนี่แหละจะไม่รอด
โดด
โอ้นะ
บอยกูตายอีกรอบเหอะ
ไม่รู้ฉัน
อ่ะ กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้ กูไม่ไม่ใช่ของข้าด้วย
เฮียตายเพราะฝน
ตายเพราะฝน
เออ จะไปกบ
ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า
เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอเปลี่ยนพอก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนพอก่อนขอเปลี่ยนพอก่อน ขอเปลี่ยนพอก่อนดิ
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวขอไปไปพอไปช็อกเกอร์แป๊บนึง
ผมเปลี่ยนเผ่าได้ไหมเพราะตอนนี้ กดแปลกๆแล้วขอเปลี่ยนได้ไหม
ขอเปลี่ยนพอเป็นช็อกเกอร์
ไม่ทนแล้วฝน
ฉันจะ
ขอเปลี่ยนได้ไหมกดแปลกๆแล้ว
ลูก ฉันจะขอปิดเซิร์ฟแล้วลูก
โอเคได้เลย
แต่ว่าจะจะพักก่อน
ได้เลยครับพักเลย
อันนั้นเปลี่ยนเผ่าไหม อย่าไปแย่งของคนอื่น
เอาผมไม่ตายเลยอะ
ของกูไม่สัตว์ของกูมา ของกูมา
ขึ้นหน่อยได้ไหม
ดีนะ save เตียงไว้ผิดซะด้วยไม่ได้
ฮะ
เออ
save ตรงห้องตัวเอง
อ้าว
เอามิว
หายโอเค
สภานักเรียนเป็นไม่ใช่ดิ
เออ
สภา
นักแอบ
เอา
นักเรียน
นักเรียน
สภานัก
กูใช้ไม่ได้
นักนัก
กูใช้ไม่ได้เดี๋ยวไป
นักนักเรียนเมโกะเหนื่อยไหมนักเรียนเมโกะท้อ
เดี๋ยวขอไปใช้บุมงขอไปใช้บุมง
ฝนตก
กับหอก
กูท้อ
ขอใช้บุมง
เพื่อ
เออโอเค เปลี่ยนเผ่าไม่ได้มันต้องมันต้องเปลี่ยนเผ่าเป็นบก
คิดว่าขอขอจบ ตอนนี้นะครับก็ขอจบการ
มันต้องเปลี่ยนเผ่าเลยไหม
กดแบบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย